เอาข้อสามสิบพร้อมหน้าเจ็ดสิบ ฟังนะว่าคิดอะไร คนที่ไม่ยอมคิด ใครเสร็จข้อสามสิบแล้วไปทำยาวเลยสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบอ่ะ เออสี่ข้อแล้วนะ เอาข้อสามสิบก่อนฟัง สินค้าชิ้นหนึ่งถ้าขาย สองพันเจ็ดร้อย บาทจะขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องการกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องขายในราคาเท่าไหร่ข้อนี้ต้องหาต้นทุนก่อนว่าถ้าขาย สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยเราขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าต้นทุนกี่บาท ขอสมมุติให้ทุนเป็น A เอาชี้ไว้เลยนะว่านี่คือทุน เอาฟังครับ คำว่าขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือถ้าทุนหนึ่งร้อยบาทจะขาดทุนสิบบาท จะขายเพียงเก้าสิบบาทถ้าเกิดทุนร้อยหนึ่ง อัตราส่วนของต้นทุนต่อราคาขายเป็นหนึ่งร้อยต่อเก้าสิบถ้าเกิดขาย สองพันเจ็ดร้อย บาทต้นทุนจะกี่บาท ถ้าเกิดขาย สองพันเจ็ดร้อย บาทต้นทุนจะกี่บาท ย้าย สองพันเจ็ดร้อย ไปทางขวาครับ มันก็จะกลายเป็น A มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งร้อยส่วนเก้าสิบ คูณด้วย สองพันเจ็ดร้อย ตัดทอนตัดทอน ใช้เลขเก้าก่อนนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด A ก็จะเท่ากับ สามพัน แสดงว่าต้นทุนคือ สามพัน บาท แต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามต้นทุนครับโจทย์ข้อนี้ถามว่าถ้าต้องการกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องขายกี่บาทอ้าวสมมติให้ต้องขาย B บาท สมมุติว่าต้องขาย B บาท คำว่ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าถ้าเกิดทุนหนึ่งร้อยบาท ต้องการกำไรสิบบาท จะต้องขายหนึ่งร้อยสิบต่อต้นทุนหนึ่งร้อย แต่ทุนข้อนี้ไม่ใช่หนึ่งร้อยครับทุนข้อนี้คือ สามพัน เพราะฉะนั้นนะครับโจทย์ข้อนี้ก็ต้องขาย B เท่ากับ เศษหนึ่งร้อยสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วย สามพัน ตัดศูนย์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 ตอบ B เท่ากับ สามพันสามร้อย บาท คำตอบข้อสามสิบก็คือช้อยสี่ครับ แค่นี้ข้ามไปข้อที่สามสิบเจ็ดเลยนะครับลองคิดดูเดี๋ยวเฉลย ข้อสามสิบเจ็ดคิดข้อสามสิบเจ็ดครับเด็กๆขายเสื้อไปห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท ขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องการขายได้กำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะต้องขายเสื้อราคาเท่าไหร่ สมมติให้ทุนเป็น A ก่อนข้อนี้ต้องหาต้นทุนก่อน น้องครับชี้เลยครับ A คือต้นทุน คำว่าขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิดทุนหนึ่งร้อยบาท จะขาดทุนสิบสองบาทจะขายในราคาหนึ่งร้อยลบด้วยสิบสองก็คือแปดสิบแปดบาท อัตราส่วนของราคาทุนต่อราคาขายเป็นหนึ่งร้อยต่อแปดสิบแปด แต่ถ้าเกิดขายไม่ใช่แปดสิบแปดครับถ้าเกิดขายห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ต้นทุนจะกี่บาท ย้ายห้าร้อยเจ็ดสิบสองไปทางขวาครับ กลายเป็น A มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งร้อยส่วนด้วยแปดสิบแปด คูณด้วยห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ใช้แม่สองครับสองสี่แปดสองสี่แปด สองสี่แปดนะสอง สองสี่ สองแปดสิบหกสองหกสิบสอง ต่อไปครับใช้แม่สองครับสองสองสี่สองสองสี่ สองหนึ่งสองสองสี่แปดสองสามหก ยี่สิบสองกับร้อยสี่สามใช้แม่สิบเอ็ดได้นะครับสิบเอ็ดสอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ดคูณหนึ่งได้สิบเอ็ดสิบสี่ตั้งลบสิบเอ็ดเหลือสามสิบเอ็ดคูณสามได้สามสาม ใช้แม่สองนะครับสองหนึ่งสองสองห้าสิบ สิบสามคูณห้าสิบเป็น หกร้อยห้าสิบครับ ยังไม่จบนะครับยังไม่จบ หกร้อยห้าสิบเนี่ยคือต้นทุน หกร้อยห้าสิบคือต้นทุน แต่ข้อนี้ก็ถามว่าถ้าเกิดต้องการกำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้องขายกี่บาทสมมติให้ขาย B บาท ชี้เลยครับว่า B คือขาย น้องครับ คำว่ากำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือถ้าเกิดทุนหนึ่งร้อยบาทจะกำไรสิบสองบาทจะขายหนึ่งร้อยสิบสองถ้าเกิดทุนหนึ่งร้อย แต่ข้อนี้ของเรานะครับทุนไม่ใช่หนึ่งร้อยนะครับทุนของเราคือหกร้อยห้าสิบบาท จะต้องขายเท่าไหร่ ย้ายหกร้อยห้าสิบไปทางขวานะครับ กลายเป็น B เท่ากับ เศษหนึ่งร้อยสิบสองส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยหกร้อยห้าสิบ ตัดศูนย์ตัดศูนย์ ใช้ในห้าตัดทอนนะครับห้าสองสิบนะครับเด็กรัตภูมิ ห้าหนึ่งห้าห้าสามสิบห้า ใช้แม่สองครับเด็กรัตภูมิสองหนึ่งสอง สองห้าสิบสองหกสิบสองนะครับ นำห้าสิบหกไปคูณสิบสาม หกสายแปดใส่แปดขึ้นหนึ่งห้าใส่ห้าหมดสิบหก คำตอบข้อนี้ตอบเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คำตอบข้อสายเจ็ดข้อนี้นะครับตอบช้อยสองครับ ต่อไปครับสามแปด สามเก้า สี่สิบคิดครับข้อสามแปดพร้อมแล้ว ซื้อกางเกงหกร้อยสี่สิบบาท จะต้องตั้งราคาขายไว้เท่าไหร่ข้อนี้ยากเหมือนกันนะ เมื่อลดให้ผู้ซื้อ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วยังคงกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาหาจุดประสงค์ในการขายก่อน จุดประสงค์ในการขายครั้งนี้คืออะไรครับกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราหาก่อนว่าเราขายแล้วต้องการเงินเท่าไหร่อ่าสมมุติให้ ต้องการ ได้เงิน A บาท น้องครับตั้ง A ไว้ซ้ายบนเลยแล้วชี้เลย A คือเงินที่ต้องการ A คือเงินที่ต้องการ น้องๆครับ เขาบอกว่าต้องการกำไร ต้องการกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาหาก่อนว่าหลังจากขายแล้วเราต้องการขายจริงหรือได้เงินเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับพร้อมกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงถ้าเกิดทุนหนึ่งร้อยบาท ต้องการกำไรยี่สิบบาทต้องการเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าเกิดทุนร้อย แต่ทุนของน้องไม่ใช่ร้อยหนึ่งนะครับ ทุนของน้องหกร้อยสี่สิบบาท เด็ก New Season พร้อม ย้ายหกร้อยสี่สิบไปด้านขวาครับเด็ก New Season A เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยหกร้อยสี่สิบครับ ตัดทอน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 ครับเด็ก New Season หกสี่คูณสิบสองครับเด็ก New เด็กเจนิว สี่สองแปดหกสองสองใส่ศูนย์หนึ่งตัว หนึ่งคูณสี่ได้สี่หนึ่งคูณหกได้หก A เท่าไหร่ครับใครไม่รู้จักเจนิวบ้าง เด็กแสงทองคนไหนไม่รู้จัก เจ็ดร้อยหกสิบแปดอ้าวเจ็ดร้อยหกสิบแปด เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทคือเงินที่เราต้องการได้เอาพร้อมครับเด็กๆทีนี้นะเขาบอกว่า หลังจากลดให้ลูกค้า สี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอะไรครับน้องๆเราต้องตั้งราคาไว้สูงกว่าเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาท พอลดราคา สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วให้ขายจริง เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาท นะครับอ่าพอเพราะฉะนั้นเราต้องสมมุติครับให้ติดราคา นะครับตั้งราคา ให้ตั้งราคา B บาท ลด สี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าติดหนึ่งร้อย ลดสี่บาทขายจริงเก้าสิบหกบาทติดหนึ่งร้อยลดสี่บาทขายจริงเก้าสิบหกบาท เอาแล้วติดเท่าไหร่เดียว ตั้งราคาเท่าไหร่เดียว น้อง น้องลด สี่เปอร์เซ็นต์ ความหมายคือตั้งราคาร้อยหนึ่งอ่ะ จะลดสี่บาทจะขายจริงเก้าสิบหกบาท แต่เราต้องการขายจริงเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทจะต้องราคาเอ่อตั้งราคาเท่าไหร่ ย้ายข้างครับ B เท่ากับเศษหนึ่งร้อยส่วนเก้าสิบหก แล้วคูณด้วยเจ็ดร้อยหกสิบแปด ใช้แม่สี่ตัดทอนครับ ชาวลานไซดีมาก สี่สองแปด เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง สี่สี่หก สี่หนึ่งสี่ สี่เก้าสามหก สี่สองแปด ใช้แม่สองตัด ชาวรัตภูมิ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองเก้าสิบแปด สองหกสิบสอง ใช้แม่สิบสองตัดครับชาวรัตภูมิ สิบสอง หนึ่งสิบสอง สิบสอง แปด เก้าสิบหก ชาวรัตภูมิเอาแปดไปคูณหนึ่งร้อยตอบ ตั้งราคาแปดร้อยบาท คำตอบข้อนี้ตอบช้อยสาม